อีกเหตุการณ์หนึ่งในอินเดียนะครับเป็นเรื่องแปลกๆนะอินเดียมีเรื่องแปลกๆเยอะนะครับถ้าติดตามพฤติกรรมของคนอินเดียจะมีเรื่องแปลกๆเยอะเรื่องเฉพาะเรื่องการแต่งงานน่ะ เพราะคนอินเดียเนี่ยผู้หญิงที่ต้องไปขอผู้ชายแต่งงานนะครับและที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือว่าจะเป็นเรื่องของการคลุมถุงชน สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศการต่างประเทศวันนี้มีทั้งเรื่องเศรษฐกิจเรื่องโควิด -19 และเรื่องแปลกๆครับที่เกิดขึ้นทั่วโลก เริ่มต้นเข้าสู่สภาวะเศรษฐกิจนะราคาน้ำมันหุ้นสหรัฐอเมริกาทองคำปิดบวกจับตาการประชุมเฟดนะครับช่วงกลางสัปดาห์ นะครับราคาน้ำมันปรับขึ้นนะในวันที่ 1 พฤศจิกายนท่ามกลางการคาดหมายของอุปสงค์แข็งแกร่งส่วน Wall Street ปิดบวกเล็กน้อยนะครับจากรายงานประกอบการของบริษัทและการจับตา ผลประชุมเฟดในช่วงกลางสัปดาห์ปัจจัยนี้ดันทองคำเคลื่อนไหวในแดนบวก เช่นกันนะครับในขณะที่โควิด -19 กล้าชีวิตนะครับคนทั่วโลกทะลุ 5 ล้านคนนะครับแต่ ล้านล่าสุดชะลอตัว คืนสู่ระดับปีแรกของโควิด -19 ระบาดนะครับผู้คนเสียชีวิตจากโควิด -19 ตอนนี้ทะลุ 5 ล้านคนนะครับไปแล้วถึง 2 ปีไม่ถึง 2 ปีนะครับ จากกรณี โควิด -19 นะครับได้มีการระบาดพบถูกเป็นครั้งแรกแม้ การมา ถึงของวัคซีนช่วยลดอาการการเสียชีวิตไปทั่วโลกแต่ตายไปแล้วกว่า 5 ล้านคน นะครับในขณะที่ ผลนะครับสอบพบวัตถุปริศนาที่เรือดำน้ำนิวเคลียร์สหรัฐอเมริกาไปชนคือภูเขา ใต้ทะเล นะครับ เรือดำน้ำนิวเคลียร์ลำหนึ่งของกองทัพสหรัฐอเมริกา นะครับได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงในอุบัติเหตุขณะ กำลังดำน้ำอยู่ในทะเลจีนใต้เมื่อเดือนที่แล้ว นะครับผลจากการชนภูเขาใต้ทะเลที่ไม่อยู่ในแผนภูมินะครับจากคำชี้แจงของกองทัพเรือ สหรัฐอเมริกานะครับกองทัพเรือที่ 7 ของกองทัพสหรัฐอเมริกาที่ปฏิบัติการในแปซิฟิกตะวันตกนะครับเปิดเผยว่าสืบสวนได้ข้อสรุปว่าเรือดำน้ำ USS Connecticut นะครับชนเข้ากับ รูปทรงทางธรณีวิทยาหนึ่งไม่ใช่เรือในวันที่ 2 ตุลาคมซึ่งก็มีคนได้รับบาดเจ็บจำนวนมากก่อนหน้านี้สหรัฐอเมริกาเรียกร้องให้จีน ต้องแสดงความรับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นะครับเข้าทางประชุมซัมมิตภาวะโลกร้อนคอปนะครับ26 วุ่นนะคนมหาศาลต่อคิว มีเจ็ตส่วนตัวบินร่วมประชุมไม่ต่ำกว่า 400 ลำนะครับรวมเจฟ เบโซนเจ้าชายแห่งโมนาโกด้วย นะครับสำนักข่าวเอเจนซี่นะครับกับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าสถานการณ์ ด้านนอกนะครับงานจัดประชุม summit เปลี่ยนแปลงสภาพอากาศนะครับของโลกที่จัดที่เมือง กลาสโลว์นะครับในวันจันทร์ที่ 1 พฤศจิกายนเป็นไปด้วยความสับสนมีคนจำนวนมากนะครับและมหาศาลต่อคิวผ่านการตรวจรักษาความปลอดภัยนะครับและติดขัดยังรวมไปถึงบนฟ้านะครับพบเครื่องบินเจ็ต ส่วนตัวบินเข้าสกอตแลนด์ไม่ต่ำกว่า 400 ลำนะครับสื่อของอังกฤษชี้ทำให้เกิดสภาวะ ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาจำนวน 13,000 ตัน เดอะการ์เดียนสื่อของอังกฤษรายงานว่าจำนวนมหาศาลของคนที่มาต่อคิว การประชุม summit เปลี่ยนแปลงสภาวะโลกร้อนนะครับที่เมือง กลาสโลว์นะครับที่ปรากฏแสดงให้เห็นถึงคนจำนวนมากต่อคิว นะครับซึ่งผู้สังเกตการ UN บอกว่านี่เป็นปัญหาเกี่ยวกับคอปนะครับเพราะทุกคนมีความรู้สึกเป็นนักธุรกิจที่ต้องรีบเร่งนะซึ่งปรากฏว่ามีการวิพากษ์วิจารณ์จำนวนมากแทนที่ว่าจะ มาลดโลกร้อนกลับมาเพิ่มโลกร้อนซะเอง ในขณะที่แค่ การพักสายตาซึ่งเป็นที่วิจารณ์กันอย่างมากสื่อสหรัฐอเมริกาจับผิดประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับเผลองีบหลับระหว่างการประชุมโลกร้อน ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐอเมริกาถูกสื่อมวลชนจับภาพขณะนั่งหลับตาช่วงสั้นๆนะครับก่อนหน้าที่จะทำการปราศัยใน เวทีนานาชาตินะครับจนกระทั่งเจ้าที่คนหนึ่งนะครับเดินมาหาจึงลืมตาขึ้นมาดูเหมือนจะเผลองีบระหว่างพิธีกล่าวเปิดประชุมนะครับซัมมิตการเปลี่ยนแปลงสภาวะอากาศในสกอตแลนด์นะครับตอนแรกประธานาธิบดี ของสหรัฐอเมริกานั่งหลับตาเป็นเวลา7วินาทีก่อนลืมตาขึ้นมาแต่ จากนั้นก็เผลอหลับอีกครั้งคราวนี้นานกว่าเดิม22วินาที จนกระทั่งมีชายคนหนึ่งเดินเข้ามาหาและปลุกเขานะครับโจไบเดนมีท่าทีเหมือนคนงีบหลับระหว่างรับฟังการปราศัยนะครับเอ็ดดี้เอนโดบูนักเคลื่อนไหวเรียกร้อง สิทธิของผู้พิการที่กล่าวเตือนว่าสภาวะโลกร้อน นะครับได้คุกคามนะครับศักยภาพการปลูกอาหารนะครับหรือที่จนกระทั่งความอยู่รอดของมนุษย์ นะครับในขณะที่อัยการของสหรัฐอเมริกานะครับได้มีการตั้งข้อหาหนุ่มทำร้ายแอร์โฮสเตสสาวบน เที่ยวบินอเมริกันแอร์ไลน์นะครับ อัยการสหรัฐอเมริกานะครับในโคโลราโดนะครับตั้งข้อหาหนุ่มวัย 32 ปีนะครับจากแคลิฟอร์เนียนะครับหลังจากทำร้ายร่างกายแอร์โฮสเตสคนหนึ่งบนเที่ยวบินสายการบินของอเมริกันแอร์ไลน์นะครับเมื่อ 27 ตุลาคมที่ผ่านมาส่งผลทำให้เครื่องบินต้อง เบี่ยงไปจอดในแดน เดนเวอร์นะครับ เที่ยวบินนิวยอร์กมุ่งหน้าสู่เซนตาเอนานะครับรัฐแคลิฟอร์เนียต้องลงจอด นอกกำหนดในเดนเวอร์นะครับหลังเกิดเหตุทำร้ายร่างกายแอร์โฮสเตสนะครับซึ่งพบว่าพนักงานต้อนรับเที่ยวบินรายหนึ่งถูกต่อยเข้าจมูกจนทำให้มีเลือดออกและกระทบกระเทือนทางศีรษะ นะครับซึ่งต่อมาตำรวจก็มีการจับกุมผู้ต้องหาคนนี้แล้วก็แจ้งข้อกล่าวหาในภายหลัง โมดีนะครับเซอร์ไพรส์นะครับการประชุมโลกร้อนลั่นอินเดียจะลดคาร์บอนไดออกไซด์ให้ได้ภายในปี 2070 นายกรัฐมนตรีนเรนทราโมดีของอินเดียนะครับได้ประกาศเจตนารมณ์นำอินเดียบรรลุเป้าหมายปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้เป็นศูนย์ นะครับหรือ Net Zero นะครับ ในปี 2070 ซึ่งยังช้ากว่าที่ประชาคมนักวิทยาศาสตร์เรียกร้องถึง 20 ปีนะครับก็เป็นเรื่องเซอร์ไพรส์นะครับที่เกิดขึ้นในขณะที่อินโดนีเซียก็เป็นชาติแรกของโลกนะครับมีการอนุมัติใช้ วัคซีนนะครับโควิดโคนาแวคนะครับผลการทดลองพบป้องกันการติดเชื้ออาการรุนแรงได้ถึง 100% อินโดนีเซียชาติที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่อย่างหนักกลายเป็นประเทศแรกที่อนุมัติวัคซีนใหม่นะครับต้านโควิด -19 ที่ผลิตโดยโน วาแวคนะครับบริษัทยาสัญชาติสหรัฐอเมริกาจากคำแถลงของบริษัทเมื่อ 1 พฤศจิกายน การเคลื่อนไหวอนุมัติครั้งนี้เปิดทางให้อินโดนีเซียซึ่งกำลังดิ้นรนอย่างหนักใน ควานหานะครับอุปทานวัคซีนไวรัสโควิด -19 ให้เพียงพอสำหรับประชากร 2,270 ล้านคนเป็นชาติแรกๆนะครับที่เข้าถึงวัคซีนตัวนี้ซึ่งจะผลิตในอินเดียภายใต้แบรนด์โควาแวคซึ่งใช้สำหรับการรักษาผู้ป่วยโควิด -19 ที่มีอาการรุนแรงนะครับ ไต้หวันนะครับปรากฏว่า จ่อยกระดับการฝึกนะครับกองกำลังสำรองเตรียมรับมือนะฮะจีนจะทำการบุกประเทศ กระทรวงกลาโหมของไต้หวันนะครับประกาศยกระดับความเข้มข้นในการฝึกกองกำลังสำรองนะครับตั้งแต่ มีหน้าที่ตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปนะครับโดยจะฝึกยุทธวิธีในสนามรบและการต่อสู้ต่อต้านศัตรูท่ามกลางบรรยากาศในช่องแคบที่ทวีความตึงเครียดหลังจากที่จีนเข้าไปป้วนเปี้ยนนะครับ ทำกิจกรรมทางทหารเฉียดเกาหลีใต้นะครับบ่อยมากขึ้นนะครับในขณะที่อาคารก่อสร้างพังทลายลงมาที่ไนจีเรียนะครับมีคนเสียชีวิตไม่ต่ำกว่า4ศพ คาติดในซากอีกหลายสิบชีวิต อาคารสูงฮะ22 ชั้น ซึ่งอยู่ในระหว่างการก่อสร้างพังถล่มลงมานะที่เมืองลากอสนะครับของไนจีเรียทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย 4 คนคาดว่าน่าจะมีคนงานติดอยู่ในซากอาคารหลายสิบชีวิต หน่วยกู้ภัยของไนจีเรียนำรถ ตักดินเข้าไปขนย้ายแท่งคอนกรีตบริเวณซากอาคารสูง 21 ชั้น ซึ่งตั้งอยู่ในย่านอิโคยีนะครับทางเจ้าที่ระบุว่านะครับ ขณะเกิดเหตุมีคนงาน อยู่ภายในอาคารเป็นจำนวนมาก แต่ไม่สามารถยืนยันจำนวนที่แน่นอนได้แต่เบื้องต้นตอนนี้ก็ปรากฏว่าเจอแล้ว 4 ศพนะครับที่เหลือก็อยู่ระหว่างการค้นหาซึ่งเป็นอาคารราคาแพงเลยทีเดียว อีกเรื่องหนึ่งชาวเน็ตอึ้งเลยทีเดียวนะครับ ผัวอินเดีย ใจพระเปิดทางให้เมียนะครับ ไปรักกับแฟนเก่าแถมจัดงานแต่งงานให้ด้วย นะครับชาวอินเดียคนหนึ่งสร้างความตกตะลึงนะครับต่อญาติพี่น้องและชาวเน็ตแดนพรตะได้อ่านข่าว หลังยอมให้ภรรยาที่อยู่กินมา 5 เดือน ไปแต่งงานกับคนรักนะครับของเธอแถมยังจัดงานพิธีให้ด้วยเรียกว่าหัวใจกว้างขวางเป็นมหาสมุทร สามีคนนี้ชื่อ ปันกัตชามานะครับเป็นพนักงานบัญชีของบริษัทเอกชนในเมืองคูดูคลามนะครับรัฐอุตตรประเทศและเขาและโกมานนะครับภรรยาแต่งงานกันเมื่อเดือนพฤษภาคม โดยมีการแต่งแบบคลุมถุงชนนะครับซึ่งหลายครอบครัวของอินเดียก็ปรากฏว่านิยมกันอยู่นะครับอย่างไรก็ตามทั้งคู่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน 5 เดือน โดยไม่มีสัมพันธ์ลึกซึ้งต่อกันแถมโกมานยังไม่ยอมพูดจากับใครในบ้านอีกเลยนะครับเธอไม่ยอมมีอะไรกับผมและ <coughs> ไม่พูดกับใครเลย พอผมค่อยๆตะล่อมว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าเธอก็ยอมรับว่าอยากจะแต่งงานกับคนรักชื่อพินทุนะครับ ปันกัด นะครับให้สัมภาษณ์กับนักข่าวนะครับหลังได้ยินคำสารภาพของภรรยาแทนที่จะโมโหจนบ้านแตกแต่นายปันกัดชาติกลับแสดงความมีน้ำใจนักกีฬานะครับโดยเอาเรื่องนี้ไปอธิบายให้ญาติพี่น้องฟัง และเมื่อเห็นว่าภรรยาไม่อาจลืมความรัก ครั้งเก่าได้จริงๆจึงติดต่อไปยังองค์กรต้านความรุนแรงในครอบครัวเพื่อขอให้เป็นคนกลางไกล่เกลี่ยระหว่างครอบครัวเขากับโกมานรวมถึงชายคนรักเธอด้วย สื่อท้องถิ่นรายงานว่านะครับโกมานยังคงไม่อาจจะทำใจยอมรับการแต่งงานครั้งนี้ได้ นะครับปันกัดจึงยินยอมให้เธอไปแต่งงานกับ พินทุนะครับแถมยังทั้งช่วยทั้งสองคน วางแผนจัดงานสมรสและจ้างทนายความดำเนินการทุกอย่างให้ถูกต้องตามกฎหมาย ในเชิงปรากฏการณ์นะครับหากนำมาวิเคราะห์ตอนนี้การประชุมโลกร้อนกำลังเป็นประเด็นใหญ่และมีการวิพากษ์วิจารณ์กันเป็นจำนวนมากเครื่องบินเจ็ตกว่า400ลำนะครับบินเข้าไปในสถานที่ประชุมซึ่งสร้างมลพิษมากกว่า 13,000 ตันนะครับในบริเวณดังกล่าวแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าคนเข้าไปร่วมงานนั้นแออัดยัดเยียดเพราะต้องตรวจโควิด -19 ก่อนจะเข้าไปบริเวณงานดังกล่าว นะครับภาพเหตุการณ์ก็มีภาพของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะนายกรัฐมนตรีเข้าร่วมทำการประชุมด้วยในขณะที่โจไบเดนเนี่ยก็นะเวลามันไม่ตรงกันนะฮะสำหรับสหรัฐอเมริกา นะครับทำให้เขาก็ง่วงบ้างนะโจไบเดนก็อายุมากแล้ว70กว่าปีแล้วนะครับก็มีอาการหลับบ้างเป็นระยะระยะนะครับเหตุการณ์ที่น่าสนใจก็คือเรือดำน้ำนะครับของสหรัฐอเมริกา ที่ปรากฏว่าไปชนกับวัตถุปริศนาตอนนี้สหรัฐอเมริกาอ้างว่าเป็นการชนนะครับกับภูเขาใต้น้ำหลังจากที่มีคนได้รับบาดเจ็บนับ10รายเลยทีเดียว ในเชิงงานสังเคราะห์สิ่งที่น่าสนใจนะครับไต้หวันก็ทำการฝึกอาวุธต้อนรับนะครับเหตุการณ์ที่อาจจะรุนแรงขึ้นหลังจากที่จีนบอกว่าจะผนึกรวมไต้หวันเป็นหนึ่งเดียวให้จีนให้ได้โดยจะไม่มีการใช้ความรุนแรงไต้หวันก็ดิ้นทุกวิถีทางนะครับซื้ออาวุธของสหรัฐอเมริกาพยายามจะเข้าไป UN ไปขอสหรัฐอเมริกาสนับสนุนอาวุธแต่ของฟรีไม่มีในโลกสหรัฐอเมริกาไม่ใช่ทำการฝึกให้กับทหารของไต้หวันฟรีๆหรือให้อาวุธฟรีๆไต้หวันต้องไปซื้อนะครับของสหรัฐอเมริกาซึ่งสหรัฐอเมริกาใช้หลักที่เรียกว่าแบ่งแยกและปกครองได้ขายอาวุธมากขึ้นเพราะที่ผ่านมา รายได้หลักของสหรัฐอเมริกาคือการขายอาวุธแต่ตอนนี้รายได้หลักกลับเป็นเรื่องของการขายวัคซีนโควิด -19 ทำให้มีเศรษฐีใหม่เกิดขึ้นจำนวนมากในเชิงงานสังเคราะห์เรียนแบบนี้นะครับภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากคนที่มีชื่อเสียงนะครับและคนการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองจะเกิดขึ้นอีกรอบหนึ่ง12 และ 17 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 นั่นหมายความว่าโควิด -19 มีโอกาสจะกลับมาระบาดขึ้นอีกระลอกหนึ่งที่ผ่านมา 21 สิงหา 28 กันยาและ 30 ตุลาหนักกว่าเดิม 15 เท่ามาเจอเดือนพฤศจิกาอีก 2 ยก 12 กับ 17 มา10 15 16 ก็เป็น 17 เท่านะครับ 17 เท่าที่จะรุนแรงมากขึ้นหุ้นส่วนกาสูงๆนะครับสถานการณ์ขณะนี้การเปิดประเทศในของไทยเนี่ย ย่อมมีโอกาสเป็นไปได้สูงมากถึงแม้ว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด -19 จะต่ำลงแต่อย่างไรก็ตามนะครับโอกาสที่จะมีผู้ติดเชื้อโควิด -19 พุ่งสูงขึ้นเป็นไปได้สูงนะครับมากๆเลยดูตัวอย่างจากไหนสหรัฐอเมริกาอังกฤษ นะครับที่เป็นตัวแบบในการเปิดประเทศยิ่งเปิดประเทศโควิด -19 ก็พุ่งสูงขึ้นต้องหาวิธีเอาตัวรอดให้ได้เพราะตอนนี้โควิด -19 ทั่วโลกนะครับพุ่งสูงขึ้นจากการเสียชีวิตของคนทั่วไปถึง 5 ล้านคนอีกเหตุการณ์หนึ่งในอินเดียนะครับเป็นเรื่องแปลกๆนะอินเดียมีเรื่องแปลกๆเยอะนะครับถ้าติดตามพฤติกรรมของคนอินเดียจะมีเรื่องแปลกๆเยอะเรื่องเฉพาะเรื่องการแต่งงาน เพราะคนอินเดียเนี่ยผู้หญิงที่ต้องไปขอผู้ชายแต่งงานนะครับและที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือว่าจะเป็นเรื่องของการคลุมถุงชนนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
เราลูกหลานไทยเลือดในกายคือไทยด้วยกัน เหนือใต้กลางอีสานออกตกรวมกันเป็นรูปขวานทองให้เราได้เกิดอาศัยตอบแทนได้ด้วยการปกป้อง รวมใจประคับประคองตามคันลองของความเป็นไทย สำนึกชาติศาสตร์กษัตริย์แต่ยืนหยัดในสิทธิเสรี ภายใต้กฎเกณฑ์ที่มีเท่าเทียมกันนั่นคือหัวใจ คุณธรรมและความถูกต้องจะปกป้องแผ่นดินนี้ได้บ้านเมืองจะสิวิไล ลูกหลานไทยต้องร่วมใจกัน หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้า หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา หยัดยืนเคียงข้างคนดีเก่งกล้า ถ่ายท้า หนทางแห่งคอรับชัน ประชาธิปไตยอันมีประมุขเป็นองค์ราชัน มาเถิดลูกหลานร่วมใจกันสืบสานแผ่นดิน เลี้ยวหลังให้รู้ที่มา มองข้างหน้าให้รู้จุดหมาย ก้าวสู่ความสิวิไลแต่หัวใจจะต้องทวิน เทิดทูนชาติศาสตร์กษัตริย์ให้คงอยู่เคียงคู่แผ่นดิน ชาติไทยไม่มีวันสิ้นตราบลูกหลานไทยไม่ลืมที่มา